มาดูรถเข้าใหม่กันดีกว่าค่ะทุกคน คันนี้ก็ยังคงเป็น Cx-3 อยู่นะคะ แต่คันนี้เป็นรถปี 2016 ค่ะทุกคนเป็นตัว S นะคะ น้องมาพร้อมกับสีน้ำตาลสำหรับใครที่ไม่ชอบสีเทาที่ฟองเคยรีวิวไปนะคะ มาดูสีน้ำตาลคันนี้กันดีกว่า น้องเป็นสีน้ำตาลตัดสลับกับสีดำนะคะ ให้ความแบบหรูหรานะคะ ทุกคน ส่วนล้อแม็กของเขานี่เลยแม็กสวยๆงามๆจากโรงงานเดิมๆเลยนะคะ ทุกคน ไฟเลี้ยวไปกระจกน้องมีมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะนี่เลย กดหนึ่งที่ที่จับของน้องไปแบบ keyless แล้วนะคะ เปิดเข้ามาภายในกันดีกว่า โอ้โห ยังตัดสีแดงเหมือนเดิมนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังค่ะทุกคนสวยมากคันนี้นะคะ จองเพียง 99 บาทฟองช่วยผ่อนอีก10,000ทุกคนแค่เฉพาะตอนนี้เท่านั้นนะคะ โอเค ด้านหลังของเขานี่เลย ด้านหลังเบาะหนังไม่มีรอยแตกรอยยับเลยนะคะ ทุกคน ใครที่แบบว่าขับMazda2เบื่อๆแล้วอยากจะขยับเป็น Cx-3 ฟองแนะนำคันนี้เลยค่ะ ด้านหลังของเขานะคะ นี่เลยเซ็นเซอร์ถอยมีมาให้ 2 จุดค่ะทุกคน โลโก้ทุกอย่างยังอยู่ครบค่ะ เปิดท้ายมาเลย เปิดมาแล้วนี่เลย จะเจอกับ